นี่ ตรงแม่ม่าน เอาไว้นอกคอกก็เห็นเลย
ออมสินจะคลอดลูกแล้ว
เหยียบมุนหอดขากล่อง
ดอกคูณ ดอกคูณมาให้กำลังใจ ดอกคูณให้กำลังใจออมสิน ขาออกมาแล้ว แม่ เอาเร็วๆ โอ้ เห็นหน้าแม่แล้ว โอ้
โอ้ อย่าดึงแฮงเด้อ ใส่มันสิหลุด
จับคอยซื่อๆ เอาลูก ลูก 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 ลูก
โอ้ จม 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 จม
จม โอเค เก่งมาก
ออกแล้วครับ ออกแล้ว ให้มันเลีย ให้มันเลียเอง ให้แม่มันเลีย
บ่ถึง ไว้เสือกมา โอ้ย เก่งมาก เก่งมาก
ลูกมันที่สิสลบ ออกแล้วครับ ออกแล้วครับ ออกแล้วครับ
มาซอยว่ะ
ตัวเถิกตัวแม่ ใหญ่แฮง มันสลบเลย มันอยู่โดนโพด
หมอนี่คิดว่า 2 ชั่วโมง ไปได้ คอยเสือกไหม
ให้แม่มันเลียเอง
บ่ดึงเลยบ่ออก เออ
โอ้ย บุญรอด ค้ำคูณ นี่เอามาผูกหลักนี่ เออ ให้แม่มันเลีย นั่นผูกหลัก
เช็ดถ้วย
คือบ่ผูก
อุตส่าห์ดึงซอยเนาะ อุตส่าห์ซอยทำคลอด
ให้แม่มันเลีย ให้แม่มันเลีย อย่าเช็ด
สุดยอด สุดยอด
ผูกนี่ ผูกหลักนี่
อันนั้น หยิบมันหน่อย ที่ได้ตีออก
ผูกต่ำๆ ผูกต่ำๆ นี่ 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 ผูกทั้งใต้นี่ ผูกคุ้ย จึงบอกของขาลูก นี่ผูกใส่หลักนี่
เพราะว่าตอนนั้นมันหอนทุกคน
ผูกต่ำๆ ผู้ถ่ายวิดีโอได้
เออ พอดีค่ะ มาซอยดึง
2 นาที
พอดีเลย เดี๋ยวไปคนเขากัน กดไว้ ลูกออมสิน ยังบ่ได้เบิ่งตัวแม่หรือตัวผู้
มันตาย 40 นาที มันตรงยากเลย ตรงโดน ตรงเขามึงคือตรงไว้วะ เขามึงผู้เดียว
ใช้เวลาในการคลอดชั่วโมงครึ่ง ลูกสมบูรณ์มาก คลอดยากมาก สุดยอด สุดยอด อุตส่าห์มาช่วยทำคลอด
เอาน้ำ
อย่ากดอย่า
มันกดแล้วตัวนี่
เดี๋ยวนะกดแล้ว
กดหลังแม่มันเด้เดียวนี่ ลูกมันบ่ต้องหดดอกมันหนาว
ล้างหน้าบ่ เป็นหวัด
ธรรมดาแม่แกะเล็บมันแน่
แข็งแล้ว
ยังสิแข็งไว้แท้ออกเดียวนี่
แกะบ่ได้แล้วแข็งไว้
ยังสิแข็งไว้แท้
โอ้ขา บ่ได้เลย
อุ้ยตัวใหญ่แฮะตัวเถิกตัวแม่
บ่รู้ว่าได้
เบิ่งบ่ทันได้
แกะบ่ได้เลยที่แข็งไว้แต่ช่างมัน
ตัวเถิกบ่
มันสมบูรณ์มันกินหลาย
พูดแล้วยานมันสลบว่าซั่น
ลิ้นมันออกคนละจึ้งได้แล้วเนาะออมสิน ออมสินใจดีกว่าบุญหลายได้หนิบุญหลายลูกมันสิซัดเขาเลยเลยมันนะ บ่ให้จับเลย
ลูกอีอ้วนแม่นบ่นี่
แม่น
อี20,000บ่นี่
แม่น เบิ่งนางงามนะหัดเสือกลบหน้าลบหลัง จักน่ะ มึนอีหลี โอ้ย ไปยอมพันหนึ่งเลย เสือกน่ะ โอ้ย แปด
จูงเข้ามาจูงเข้าพุ่นแกะออก
จูมันกระโดดเขาอยู่ที่เก่า ปล่อยแม่
กดบ่นี่
กดแปดไปก็กด นูนกินนมแม่แล้วเจ๊ ดอกคูณ อยากกินน้ำเขาดอกคูณ อยากคูณก็จะกินด้วย ดอกคูณตัวขาวมาก บุญหนุนสีเข้มขนดก ขนดกผิวดำ ขนดกสีดำ ดอกคูณ ตัวสีขาวเผือกเผือก บุญหนุน ขนดกดำมากบุญหนุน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  หิวนมแล้วหนูหิวนมแล้ว ว้า แข็งแรงลุกคึกคึก แดงมาหาบุญหนุนล่ะ โอ้เย็น ไปหาพี่ดอกคูณแล้ว ดอกคูณ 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 ดอกคูณมาหาน้องแล้ว บุญหนุนจะไปกินนมแล้ว ดอกคูณ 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 มานี่เร็ว ดอกคูณ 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 คำคูณ ดอกคูณ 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 มา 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 ดอกคูณ ดอกคูณมาเร็ว ดอกคูณ ดอกคูณ แม่นตั้งใจเบิ่งน้องเนาะ เว้ย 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 น่ะ น้องมาหาแล้ว บุญหนุนมาหาแล้ว เว้ย ได้น้องแล้ว ได้น้องชาย